ครับผม สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พบกับหมวด เค โฮสปะนะครับผม อ่าซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ ในเรื่องของกฎ สิบเจ็ด ข้อนะครับสำหรับ Facebook นะครับผมที่เริ่มบังคับใช้กันตั้งแต่เมื่อวานนี้คือวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับ ในเนื้อหาของกฎใหม่ทั้งหมด สิบเจ็ด ข้อนี้นะครับ นี่คือข้อแบบสรุปออกมา เพราะว่าในส่วนของเนื้อหานะครับจะเป็นลักษณะของเนื้อหาที่ เป็นข้อกำหนดหรือเป็นนโยบาย ที่เป็นรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ผมได้ทำการสรุปออกมาให้กับพี่น้องทุกท่านแล้วนะครับ เป็น สิบเจ็ด ข้อดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่งนะครับผมเนื้อหาข้อ เอ นะครับ คือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมนะครับผม ที่เป็นกฎการใช้งานฉบับวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ Facebook Real Stream ที่ต้องนำมาปฏิบัติทั้งหมด สิบเจ็ด ข้อ ข้อ เอ นะครับ คือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เนื้อหาที่ไม่เหมาะสมก็เป็นไปตามกฎและนโยบายของทาง Facebook ซึ่งมีมาแต่เดิมนะครับ แต่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงและแตกต่างจาก ข้อมูลเดิมบ้างนะครับ เนื้อหาที่ไม่เหมาะสมนะครับ ในฉบับนี้นะครับ เขียนขึ้นมาว่าเป็นเนื้อหาที่เป็นการล่วงละเมิดทางเพศหรือเหยียดเชื้อชาตินะครับ เนื้อหาที่เป็นการหลอกลวงหรือโฆษณาชวนเชื่อนะครับผม เนื้อหาที่เป็นการล่วงละเมิดลิขสิทธิ์หรือทรัพย์สินทางปัญญาของผู้อื่น เนื้อหาที่เป็นการล่วงละเมิดความเป็นส่วนตัวของผู้อื่นนะครับ เนื้อหาที่เป็นการส่งเสริมความรุนแรงหรือการก่อการร้ายนะครับ เนื้อหาที่เป็นการส่งเสริมการฆ่าตัวตายหรือการทำร้ายตัวเองนะครับผม ต่อมานะครับ เป็นเนื้อหาที่เป็นการล่วงละเมิดเด็กนะครับผม เนื้อหาที่เป็นการส่งเสริมการใช้ยาหรือใช้ยาเสพติด ต่อมาเป็นเนื้อหาที่เป็นการส่งเสริมกิจกรรมผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็เนื้อหาที่เป็นการละเมิดนโยบายความเป็นส่วนตัวของ Facebook เพื่อ อ่ะของ Facebook นะครับ แล้วก็เนื้อหาต่อมาเป็นเนื้อหาที่เป็นการละเมิดเงื่อนไขการใช้งานของ Facebook นะครับ ต่อมาเป็นเนื้อหาที่เป็นการละเมิดกฎหมายของประเทศไทยนะครับ แล้วก็เนื้อหาที่เป็นการละเมิดกฎหมายของประเทศอื่นๆด้วยเช่นเดียวกัน เนื้อหาที่เป็นการละเมิดนโยบายด้านอื่นๆของ Facebook ทีนี้ เรามาเจาะนะครับในเรื่องของประเด็นในเนื้อหาทั้ง สิบเจ็ด ข้อที่หมวด เอ ควบคุมนะครับ เขาจะแบ่งแยกออกมาเป็นหมวดเริ่มตั้งแต่หมวด บี ข้อที่หนึ่ง เป็นเนื้อหาที่เป็นอันตรายนะครับ เนื้อหาที่เป็นอันตรายเช่น เนื้อหาที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพหรือความปลอดภัยของผู้อื่นนะครับ เนื้อหาที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อความมั่นคงของประเทศหรือสังคม และเนื้อหาที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม เนื้อหาเหล่านี้ไม่สามารถนำมาโพสต์หรือทำสื่อใดๆลงบน Facebook ได้นะครับผม ต่อมาเป็นเนื้อหา ซี นะครับ คือเนื้อหาที่ผิดกฎหมาย เนื้อหาที่ผิดกฎหมายคือเนื้อหาด้านใดนะครับ เนื้อหาที่ผิดกฎหมาย เช่น เนื้อหาที่เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์หรือทรัพย์สินทางปัญญาของผู้อื่นนะครับผม ต่อมาเป็นเนื้อหาที่เป็นการฉ้อโกงหรือหลอกลวงผู้อื่น เนื้อหาที่เป็นการส่งเสริมความรุนแรงหรือความก่อการร้ายนะครับ เนื้อหาที่เป็นการส่งเสริมด้านการฆ่าตัวตายหรือการทำร้ายตัวเองนะครับ ต่อมาเป็นเนื้อหาที่เป็นการล่วงละเมิดเด็กนะครับผมเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ต่อมาเป็นเนื้อหาที่เป็นการส่งเสริมการใช้ยาหรือยาเสพติดนะครับ แล้วก็เนื้อหาที่เป็นการส่งเสริมกิจกรรมที่ผิดกฎหมายนะครับ ในหมวด C นะครับ ต่อมามาดูที่หมวด D ครับ หมวด D คือเนื้อหาที่ละเมิดลิขสิทธิ์หรือทรัพย์สินทางปัญญาของผู้อื่น เขาก็แกะออกมาอีกนะครับ แกะย่อยออกมาอีก เนื้อหาที่ละเมิดลิขสิทธิ์หรือทรัพย์สินทางปัญญาของผู้อื่น เช่น เนื้อหาที่คัดลอกมาจากผลงานของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต นั่นรวมถึงเพลง เสียงเพลง การทำเพลง การร้องเพลงแบบไม่มีเสียง หรือการขึ้นข้อความที่มันเป็นข้อความของผู้อื่น ในบทความของผู้อื่นนะครับ เหล่านี้ถือว่าเป็นข้อมูลทางด้านลิขสิทธิ์ แต่นะครับรวมรวมถึงเรื่องของโลโก้ แล้วก็แบรนด์ผลิตภัณฑ์สินค้าด้วยเช่นเดียวกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะมีการยกเว้น เดี๋ยวผมจะบอกว่าข้อยกเว้นของมันคืออะไรนะครับสำหรับเรื่องลิขสิทธิ์ เรามาพูดถึงก่อน ในเนื้อหาที่ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ คือหรือทรัพย์สินทางปัญญาของผู้อื่นเนี่ยคือเนื้อหาที่มีการละเมิดลิขสิทธิ์หรือทรัพย์สินทางปัญญาของผู้อื่น เช่น เนื้อหาที่คัดลอกมาจากผลงานของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต และเนื้อหาที่ใส่เพลงหรือเสียงประกอบโดยไม่รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ อย่างที่ผมเคยทำคลิปวิดีโอก่อนๆไป การที่จะนำเพลงมาลงให้ถูกต้องตามลิขสิทธิ์ จะต้องมีการซื้อยืมหรือเช่าและได้รับรองจากผู้แต่งหรือบริษัทในการ ที่เขาเป็นเจ้าของหรือเจ้าของที่ถือลิขสิทธิ์ของเพลงนั้นๆอยู่นะครับ ยกเว้น เนื้อหาเพลงที่ทาง Meta มีให้ใช้งานในระบบ แต่จะต้องเป็นคลังเสียงที่อยู่ในคลังเสียงของ Meta เท่านั้น ผมเคยทำคลิปไว้แล้วไปตามดูนะครับว่าผมลงลิงก์ในการใช้คลังเสียงเพลงของ Meta ยังไงนะครับ ส่วนเพลงที่ขึ้นและมีลิขสิทธิ์อยู่ หรือเพลงที่ฮิตและติดกระแสอยู่ในทุกวันนี้ ถ้าเพื่อนๆนำมาใช้งานอาจจะมีการอนุโลมแต่ท่านจะต้องเข้าใจและรับรับทราบถึงเงื่อนไขของการแบ่งผลประโยชน์ อันนั้นอยู่ในเหตุและเงื่อนไขของสัญญาที่ท่านจะทำต่อเมื่อท่านได้ผ่านการสร้างรายได้แล้ว ข้อนี้นะครับแนะนำให้กับครีเอเตอร์มือใหม่ที่ยังไม่ผ่านการสร้างรายได้ อย่าเพิ่งใส่ ถ้าจะใส่ให้ไปโหลดคลังเสียงจาก Meta มานะครับ ถึงจะไม่โดนเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์นะครับผม ต่อมานะครับมาพูดถึงเนื้อหาด้าน D นะครับ เนื้อหาด้าน E ด้าน E คือเนื้อหาที่เป็นการละล่วงละเมิดทะล่วงละเมิดความเป็นส่วนตัวของผู้อื่นนะครับผม เนื้อหาที่เป็นเนื้อหาการล่วงละเมิดความเป็นส่วนตัวของผู้อื่นนั้นคือเนื้อหาที่เป็นการ เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับซึ่งเนื้อหาที่แชร์ภาพหรือวิดีโอของผู้อื่นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตก็รวมอยู่ในข้อนี้เช่นเดียวกัน นั่นหมายถึงการที่ท่านจะไปถ่ายทำวิดีโอคอนเทนต์หรือใดๆก็แล้วแต่ถ้ามีการติดหน้าหรือติด โลโก้หรือติดใครอะไรใดๆก็แล้วแต่ที่เป็นทรัพย์สินส่วนบุคคลหรือเป็นทรัพย์สินในส่วนของบริษัทอะไรก็แล้วแต่นะครับผมในส่วนนี้ถ้าสิ่งที่ท่านทำเป็นการ แสดงเจตนาในการนำสื่อเนี่ยออกมาให้เห็นแบบไหนนะครับถ้า สมมุติว่าติดแบบบังเอิญหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ให้ทำการเบลอภาพหรือทำการลบภาพออกนะครับ ครีเอเตอร์ต้องทราบวิธีการทำงานพื้นฐานลักษณะเช่นนี้เนาะครับเนาะแต่ถ้าสมมุติว่ามันบังเอิญที่ติดเข้าไปแล้วเราอัพโพสต์ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยวิธีการแก้ไขก็คือการลบทิ้งหรือการใส่แหล่งข้อมูลที่มาและจุดมุ่งหมายของการใช้สื่อนั้นๆนะครับผมในส่วนนี้เป็นส่วนที่รวมอยู่ในรายละเอียดเช่นเดียวกันกับรายละเอียดของพวกโลโก้นะครับผมถ้าใครที่ต้องการความ กระจ่างในเรื่องนี้สามารถทักผมมาแล้วสอบถามผมมาแล้วเดี๋ยวผมจะให้คำตอบนะครับเพราะมันไม่สามารถที่จะอธิบายกว้างๆแบบให้เห็นภาพอย่างชัดเจนแต่ให้เราทราบไว้หนึ่งอย่างว่าวิธีการที่เรา จะทำคอนเทนต์หรือสื่อใดๆก็แล้วแต่ถ้ามีรูปภาพ หรือโลโก้หรือทรัพย์สินอื่นที่เป็นของคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเราและไม่ใช่ของเรานะครับ อย่างเงี้ยไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมใส่ผมไม่ได้เอามาโปรโมททางด้านการค้าผมไม่ได้มี การที่จะนำเสนอให้เห็นถึง ส่วนได้เสียหรือส่วนที่เป็นลักษณะของเนื้อหาในการโปรโมทสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ถือว่าไม่ผิดหลักเกณฑ์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผมฉะนั้นเราจะต้องเข้ามาศึกษาข้อมูลของการใช้ สื่อที่ถูกต้องอีกครั้งหนึ่งอย่างละเอียดเอาไว้เดี๋ยวถ้า หลังจากที่ผมอธิบายคลิปเหล่านี้และทำ งานด้านอื่นเสร็จผมจะมาทำวิธีการอธิบายและก็ทำให้เพื่อนๆ เข้าใจนะครับในส่วนของการ ใช้สื่อการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มันก็รวมอยู่ในกฎหมายของประเทศไทยมาตั้งนานแล้วนะครับก็ ตอนนี้ทาง Facebook เขาก็ได้นำมาใช้แล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับในเรื่องนี้สำคัญมากนะครับผมในการถ่ายต่อติดผู้อื่นนะครับผม ทุกอย่างนะครับผม เซฟตัวเองนะครับ ต่อมานะครับมาพูดถึงเนื้อหาในด้านข้อ G นะครับข้อ G นะครับจะเป็นเนื้อหาที่เป็นการส่งเสริมการฆ่าตัวตายหรือการทำร้ายตัวเองนะครับนั่นหมายความว่าเนื้อหาที่เป็นการส่งเสริมการฆ่าตัวตายหรือการทำร้ายตัวเองเช่นเนื้อหาที่อธิบายวิธีการนะครับหรือเนื้อหาที่เป็นการนำเสนอวิธีการที่กำลังทำร้ายตัวเองหรือผู้อื่นหรือเนื้อหาที่แสดงความเกลียดชังหรือดูถูกเหยียดหยามผู้ที่ ฆ่าตัวตายหรือทำร้ายตัวเองไม่ว่าข่าวจะออกมายังไงก็แล้วแต่ถ้าเราได้ยินข่าวที่เป็นกระแสถ้าเราจะทำคอนเทนต์ที่ติดกระแสเราอย่านำคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้มาทำนะครับเพราะระบบเขาจะมองว่าเราละเมิดลิขสิทธิ์ด้าน เนื้อหาด้าน เรื่องการส่งเสริมการฆ่าตัวตายนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงเนื้อหาในด้าน H ข้อ H นะครับข้อ H คือเนื้อหาที่เป็นการล่วงละเมิดเด็กข้อนี้สำคัญครับเพราะเป็นเนื้อหาที่เพิ่งเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับผมข้อหาเรื่องที่เป็นการล่วงละเมิดเด็กเนี่ยเป็นเนื้อหาที่รวมถึงภาพวิดีโอของเด็กที่มีลักษณะลามกอนาจารนั่นหมายความว่าท่านจะไม่สามารถนำรูปลูกที่อาบน้ำหรือนำวิดีโอที่อาบน้ำให้เด็กนะครับผมลงมาทำการ ทำสื่อลงใน Facebook ได้ทุกที่นะครับไม่ว่าจะเป็นวิดีโอสั้นวิดีโอยาวเป็นเรียวเป็นสตอรี่ท่านไม่สามารถที่จะนำ รูปภาพหรือแม้กระทั่งคลิปวิดีโอจะเป็นการ ทบทวนความทรงจำหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่สามารถที่จะทำได้ต่อไปนะครับในเรื่องของการละเมิดเด็กนะครับผม ต่อมามาพูดถึงเนื้อหาในด้าน I เนื้อหาในด้านข้อ I นี่จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับการส่งเสริมการใช้ยาและยาเสพติด เนื้อหาในส่วนนี้นะครับก็จะแบ่งออกมาเป็นสองส่วนคือเนื้อหาลักษณะของการโฆษณาขายยาหรือผลิตภัณฑ์ที่มีความเกี่ยวข้องกับยานะครับต่อมาจะเป็นเนื้อหาการ นำเสนอเรื่องยาเสพติด นะครับเช่นเนื้อหาที่มีการส่งเสริมหรือการแนะนำให้ใช้ยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นยาระบายความเครียดยาเพิ่มอะไรแล้วแต่นะครับถือว่าเป็นยาเสพติดทั้งสิ้นฉะนั้นท่านจะต้องไปแกะเอานะครับสำหรับท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือกำลังทำ ธุรกิจในด้านนี้อยู่แต่ผมคิดว่าคนที่ทำธุรกิจหรือเปิดบัญชีเพจที่ทำการส่งเสริมการขาย ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับยาหรืออะไรพวกนี้จะต้องมีใบอนุญาตที่แจ้งให้ทางระบบเขาทราบก่อนไม่เช่นนั้นแล้วเราก็จะไม่สามารถทำการโปรโมทโพสต์หรือขายสินค้าของเราได้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับมาพูดถึงเนื้อหาด้าน J ข้อ J นะครับคือเนื้อหาที่เป็นการส่งเสริมกิจกรรมที่ผิดกฎหมายนะครับกิจกรรมเหล่านี้ก็คือเนื้อหาที่ส่งเสริมการค้าอาวุธนะครับหรือเนื้อหาที่ส่งเสริมการค้ามนุษย์ฉะนั้นถ้ามีเพจหรือโปรไฟล์ไหนก็แล้วแต่ แท็กนะครับแท็กโปรไฟล์เรานะครับเอาเนื้อหาพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับให้รีบแจ้งละเมิดต่อทาง Facebook ทันทีนะครับผมเพื่อที่จะได้จำกัดบัญชีเหล่านั้นออกไปถ้าคุณปล่อยให้บัญชีเหล่านั้นแท็กบัญชีคุณโดยที่คุณไม่แจ้งละเมิดหรือแจ้งผิดกฎหรือนโยบายบัญชีของท่านจะได้รับความเสียหายไปด้วยครับต่อมาพูดถึงปัญหาข้อ K นะครับข้อ K คือเนื้อหาที่เป็นการละเมิดนโยบายความเป็นส่วนตัวของ Facebook นั่นหมายความว่าเนื้อหาที่รวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลของผู้อื่นนะครับของผู้อื่นบน Facebook นั่นหมายถึง ถ้าเพจที่มีการรวบรวมข้อมูลของสมาชิกอย่างเช่นเพจที่เป็นร้านค้าเพจที่ขายของอะไรอย่างเงี้ยจะต้องมีการเก็บรวบรวมข้อมูลในเรื่องชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์สิ่งเหล่านี้อย่านำไปเผยแพร่ให้กับบุคคลอื่นไม่ว่าจะเป็นทั้งภายในและภายนอก Facebook หากท่านหลุดออกไป ทั้งเรื่องกฎหมายและทั้งเรื่อง ผิดผิดตามกฎและนโยบายของทาง Facebook จะโดนไปสองต่อเลยนะครับสำหรับเรื่องการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จนะครับหรือเผยแพร่ข้อมูลของบุคคลอื่นให้แก่ผู้อื่นนะครับเหมือนที่เราได้ยินข่าวมานะครับการขายรายชื่ออะไรพวกนี้แต่ก็เห็นเงียบไปนะครับผมก็ไม่รู้เป็นยังไงหนึ่งในนั้นคงจะมีชื่อผมนะครับเพราะว่าก็ได้สมัครไปเรียบร้อยแล้วหมอพร้อมนะครับก็ขออนุญาตเอ่ยถึงแอปพลิเคชันนี้ด้วยนะครับผมก็นี่แหละครับก็คือบทเรียนที่เราเห็นมาและสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับผมต่อมามาพูดถึงเนื้อหาข้อ L ครับ เนื้อหาข้อ L จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับการละเมิดเงื่อนไขการใช้งานของ Facebook นะครับผมเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการโพสต์หรือการใช้บัญชีปลอมเนื้อหาที่หลอกลวงผู้อื่นซึ่งเนื้อหาในข้อนี้รวมถึงการที่เปิดบัญชี Facebook มากกว่าหนึ่งบัญชีวันนี้ผมได้ทำคลิปเรียวขึ้นไปแล้วให้พวกเรานะครับทำการตรวจสอบว่าหากผู้ใดใช้บัญชี Facebook ที่เป็น Facebook บัญชีหลักนะครับเกินหนึ่งบัญชีท่านจะต้องทำการไปที่ศูนย์การช่วยเหลือและแจ้งรวมบัญชีถ้าท่านไม่แจ้งรวมบัญชีบัญชีที่เหลืออยู่นอกเหนือจากบัญชีที่ท่านใช้งานปกติจะถูกลบโดยอัตโนมัติและท่านไม่สามารถจะกู้ใดๆคืนมาได้แต่ถ้าท่านรู้ตัวท่านว่าท่านมีบัญชีอื่นที่เป็นบัญชีโปรไฟล์หลักท่านไปโหลดนะครับโหลดข้อมูลของตัวเองเพื่อที่จะมารวมกับข้อมูลใน Facebook ปัจจุบันทั้งนี้ทั้งนั้นผมขอแนะนำนะครับท่านจะต้องตรวจสอบดูก่อนว่าบัญชี Facebook ที่ท่านจะนำจะนำมารวมนั้น มีปัญหาด้านนโยบายหรือลิขสิทธิ์หรือไม่ถ้ามีไม่ต้องมารวมครับปล่อยไปเลยนะครับผมเพราะยังไงเขาก็ลบข้อมูลเราทิ้งอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าอยากจะกลับไปโหลดอะไรเนื้อรูปภาพอะไรพวกนั้นกลับคืนมาก็สามารถไปทำได้ ข้อนี้นะครับก็ต้องฝากไปถึงเพื่อนๆที่ไม่ได้ใช้งาน Facebook ในด้านของ Creator สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานบน Facebook ในลักษณะของการใช้งานปกติก็เช่นเดียวกันนะครับท่านไม่สามารถที่จะมีบัญชีโปรไฟล์ได้เกินหนึ่งบัญชีนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และบัญชีโปรไฟล์ของท่านจะต้องเป็นรูปและชื่อของท่านโดยตรงและถูกต้อง ตามการยืนยันตัวตนเท่านั้นวันนี้ผมเจอกับตัวเองนะครับเรื่อง อาการละเมิดเรื่องนี้แหละแต่ผมไม่โดนละเมิดใดๆนะผมโดนแค่ปิดบัญชีโฆษณาซึ่งปัญหามันได้เกิดขึ้นมาจากบัญชีก่อนๆและตอนนี้พอเขามารวมบัญชีเสร็จปุ๊บปัญหาเหล่านั้นน่ะมันจะโดดเข้ามาหาผมด้วยก็เลยได้ทำการแก้ไขปรับปรุงกันเรียบร้อยตั้งแต่สองทุ่มและเพิ่งเสร็จไปตอนเที่ยงคืนกว่าๆนี่เองนะครับโดยต้องขอขอบคุณเจ้าที่จากทาง Facebook มากๆที่ให้ความช่วยเหลือในการประสานงานและทำให้บัญชีผมสามารถกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมและไม่ติดแดงครับผมต่อมาเรามาพูดถึงเนื้อหาในด้าน M ครับเนื้อหาข้อ M เป็นเนื้อหาที่เป็นการละเมิดกฎหมายของประเทศไทยครับผมถ้าท่านนะครับลงนโยบายเออถ้าท่านลงสื่อหรือโซ เชียลหรือวิดีโอใดๆก็แล้วแต่ ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่หมิ่นพระบรมเดชานุภาพหรือเนื้อหาที่เป็นการเผยแพร่ข้อมูลเท็จของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจการเมืองหรือใดๆก็แล้วแต่และมีผลกระทบมาถึงกับประเทศไทยหรืออาจจะเฉียดเฉียดหรือจะแบบแค่พูดกระทบก็ไม่ได้ถือว่าท่านทำผิดและละเมิดกฎข้อนี้นะครับผมต่อมาครับเป็นข้อ N นะครับคือเนื้อหาที่เป็นการละเมิดกฎหมายของประเทศอื่นๆรวมเข้ามาอยู่เช่นเดียวกัน เช่น การ ถ้ามีข่าวดังๆที่ไหนผมผมแนะนำนะครับอย่าพยายามติดกระแสเรื่องเรื่องข่าวบ้านเมืองนะครับผมก็ให้เว้นๆไปนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเขาได้รวมมาอยู่ในนโยบายการเผยแพร่ของ Facebook นะครับผม ต่อมานะครับเนื้อหาในข้อ O ข้อ O นะครับเป็นเนื้อหาในการละเมิดนโยบายอื่นๆของ Facebook นะครับผมคือเนื้อหาที่เป็นการละเมิดเช่นด้านโฆษณาช่วยโฆษณาชวนเชื่อนะครับหรือการโพสต์เพื่อส่งเสริมการฆ่าตัวตายการทำร้ายตัวเองหรือการใช้ยาเสพติดพวกนี้ถือว่าเป็นโฆษณาชวนเชื่อทั้งหมดและถือว่าอยู่ในหมวดการทำให้ ละเมิดนโยบายด้านอื่นๆของ Facebook ครับต่อมาข้อ P ครับเป็นเนื้อหาที่โพสต์โดยบัญชีปลอมซึ่งเรื่องนี้ผมก็ได้อธิบายไปตั้งแต่เมื่อสักครู่การใช้บัญชีของ Facebook จะสามารถใช้งานได้บัญชีเดียวที่เรายืนยันและใช้งานอยู่ปัจจุบัน ที่เหลือถ้าไม่ใช่เป็นบัญชีที่เป็นบุคคลนะครับเป็นบัญชีที่เกี่ยวกับด้านธุรกิจการค้าธุรกรรมการโฆษณาการอะไรก็แล้วแต่กิจกรรม อะไรใดๆก็แล้วแต่จะต้องใช้งานเพจเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับและหนึ่งบัญชีโปรไฟล์จะสามารถเปิดได้แค่สี่บัญชีย่อยเท่านั้นครับสี่บัญชีย่อยนี้ก็จะรวมถึง เพจ Instagram WhatsApp แล้วก็อีกอันนึงผมจำไม่ได้ อีกอันนึงผมจำไม่ได้นะครับ มันจะเปิดได้แค่สี่บัญชีย่อยเท่านั้น และสี่บัญชีย่อยก็คือสิ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมดจะรวมเป็นหนึ่งบัญชีหลักคือหนึ่งบัญชีโปรไฟล์ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ หากท่านมีสิ่งไหนไหนที่กำลังนอกเหนือจากสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดนี้แล้ว หรือสิ่งที่ผมพูดมีอยู่ในบัญชีของท่าน ท่านจะต้องไปเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยก่อนที่จะเปิดการสร้างรายได้กับ Facebook เพราะปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาที่ยิบย่อย และผมเจอกับตัวเองมาตั้งแต่ผมได้รับการเปิดการสร้างรายได้ Facebook แต่ณวันนี้ผมยังไม่สามารถที่จะนำโฆษณาเข้ามาสู่บัญชีผมได้ เพราะเรื่องเหล่านี้เป็นเนื้อหาที่เพิ่งอัปเดตขึ้นมา และผมดันผ่านช่วงปรับเปลี่ยนพอดีนะครับ จึงทำให้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะได้นำมาบอกเพื่อนๆนะครับว่าวิธีการนะครับ บางทีเรามองคนที่เขาสำเร็จแล้ว แต่คนที่เขาสำเร็จแล้วเขาไม่ได้สำเร็จกับเราในช่วงนี้ ถ้าเราสำเร็จในช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่โปรโมชั่นฟรีมันหมดไปคำว่าโปรโมชั่นฟรีก็คือแรกๆเขาโปรโมทเพื่อที่จะดึงคนกลับมาจากแอปอื่น ถูกต้องไหมครับ พอเขาได้คนกลับมาหรือครีเอเตอร์ที่มาทำกระแสให้กับทางระบบทางนี้เรียบร้อยแล้ว เขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะต้องการครีเอเตอร์ที่ไม่ได้มีความรับผิดชอบ ไม่มีวินัย และไม่มีความคิดสร้างสรรค์ และการนำเสนอเนื้อหาที่ดีหรือมีเนื้อหาที่มากพอจะสามารถทำให้รับรายได้กับทาง Facebook ฉะนั้นท่านจะต้องไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ตั้งแต่การคิดคอนเทนต์ การหากลุ่มเป้าหมาย การนำเสนอวิธีการนะครับ การควบคุม การควบคุมเพจ การควบคุม โพสต์ การควบคุมแท็ก อะไรพวกนี้นะครับ มันจะเป็นสิ่งที่เขาพิจารณาแม้กระทั่งการตอบโพสต์ หรือการตอบกลับข้อความ หากท่านปล่อยให้โพสต์นั้นว่าง ไม่มีการตอบกลับ หรือใช้เวลาในการตอบกลับนานบัญชีของท่านก็จะถูกว่าไม่มีประสิทธิภาพ เมื่อถึงเวลาที่เขาจะเปิดการสร้างรายได้ให้ท่าน ท่านก็จะไม่ผ่านการอนุมัติการสร้างรายได้ เพราะบัญชีของท่านไม่มีประสิทธิภาพในด้านการตอบโต้หรือการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ติดตามนั่นเองครับ มันจะเป็นหัวข้อเรื่องย่อยๆพวกนี้มาเรื่อยๆนะครับ เราจะต้องไปฝึกตัวเอง ไม่ใช่คิดหาแต่คอนเทนต์หรือไม่ใช่คิดหาแต่ผู้ติดตาม เราจะต้องคิดด้วยว่าเราจะพัฒนาและปรับปรุง เรื่องของคอนเทนต์และเรื่องการนำเสนอให้ถึงกลุ่มเป้าหมาย การหากลุ่มเป้าหมาย การหากลุ่มเป้าหมายที่ติดตามกับการหาคนที่จะอยู่กับเราได้เป็นนานๆ ไม่ใช่การซับนะครับผมเรื่องนี้ผมได้พูดตั้งแต่แรกๆนะครับ หลังจากที่ผมรู้จักกับ Facebook เรียวผมก็คิดอยู่แล้วว่ามันคงจะ ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะสิ่งที่ผ่านมานะครับ อย่างที่ผมได้พูดให้เพื่อนๆหลายๆ หลายๆ ครั้งหลายๆ คลิปฟัง คือผมนะครับทำด้านการตลาดด้านอีคอมเมิร์ซนะครับ ลักษณะการทำเนื้อหาแบบ พี โอ ดี การทำ เค ดี พี การ ทำ dropship การอะไรกับต่างประเทศ ซึ่งเนื้อหาเหล่านี้นะครับ ทีแรก ผมก็ไม่มีข้อมูล แต่ผมใช้ความพยายาม เพราะผมไม่มีเงินที่จะไปโรงเรียนคอร์สแพงๆ ผมเลยต้องไปหาประสบการณ์เองด้วยวิธีการลองผิดลองถูกนะครับ หานโยบายข้อบังคับกฎและสิ่งที่ทำได้ สุดท้ายสิ่งที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยเรานี่แหละ ผมส่งอีบุ๊กขายที่แอปพลิเคชันหนึ่งสามารถทำรายได้ให้กับผมได้ และตอนนี้ผมคิดว่า ทางด้านของอ่าการทำสื่อทางเนี้ยทางบัญชีเรียวหรือ Facebook เราเนี่ย ถึงแม้ว่าโฆษณาจะยังไม่เข้าผมมา แต่สิ่งที่ผมได้รับตอนนี้คือการแท็กแบรนด์นั่นหมายความว่าผมได้รายได้จากการนำสินค้าของแบรนด์ดังๆนะครับ มาทำการโปรโมทบนโพสต์ Facebook หรือ Reel หรือ Instagram ได้โดยไม่ผิดลิขสิทธิ์ อีกหนึ่งอย่างที่จะได้ก็คือคอนเทนต์ที่ผมไม่ต้องคิดแค่รีวิวสินค้าแค่นั้นนะครับผมก็ได้คลิปที่เป็นคลิปสั้นคลิปยาวโดยที่ไม่ต้องคิดคอนเทนต์ใดๆเลยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมอยากจะอธิบายให้เพื่อนๆหลายท่านทราบนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีเวลาที่จะทำคลิปให้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ รวมถึงโปรแกรม Level Up อ่าเมื่อเช้ามีคุณพี่ท่านหนึ่งต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่มาแนะนำผมนะครับในท่านในแอปพลิเคชันสีแดงนะครับ บอกว่าโปรแกรม Level Up พูดไปใครเขาก็ไม่รู้เรื่อง จริงๆแล้วนะครับ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ง่ายสำหรับทุกคนนะครับ ที่สามารถเล่นเล่นเกมได้ stream เกมเป็น ไม่ใช่แค่ stream เกม แม้กระทั่งเราขึ้นไลฟ์สดนะครับ เราก็สามารถสร้างรายได้ได้จากการร่วมโปรแกรมเป็น partner ของ Level Up แล้วสิ่งที่ท่านจะได้ได้มากกว่านี้คือได้แบบได้มากกว่าที่เรามาทำคอนเทนต์ลักษณะแบบเนี้ยขึ้นมาเพื่อที่จะดึงผู้ติดตามกับหายอดเวลาถูกต้องไหมครับ ซึ่งสิ่งสองสิ่งเนี้ยตอนนี้ถ้าใครเปิดบัญชีมา ตั้งแต่นานก่อน หกสิบ วันแล้วเนี่ยท่านจะสังเกตว่ายอดของท่านน่ะยอดเวลาของท่านน่ะจะขึ้นจะลงจะขึ้นจะลงจะขึ้นจะลง นั่นมันคือช่วงเวลาที่อยู่ในกรอบนะครับ ก็ลองไปหาดูคลิปผมที่ผมเคยลงไว้แล้วนะครับว่าทำไมนะครับมันถึงสวิงขึ้นสวิงลงนะครับสำหรับผู้ที่เปิดบัญชีและก็สมัครเป็นครีเอเตอร์และข้อกำหนดเขามีแค่ หกสิบ วัน หลังจากที่ หกสิบ วันเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ไม่ได้ตัดอะไรเราหรอกนะครับ เขาก็ยังให้เราเป็นครีเอเตอร์อยู่ แต่ท่านจะทำยังไงล่ะ ให้ท่านสามารถหาคนมาติดตามให้ท่านต่อและหาคนมาดูคลิปหรือคอนเทนต์ดีๆของท่านได้มากกว่าตอนที่ พีคๆช่วงแรกๆนะครับผม ทุกวันนี้ ท่านก็น่าจะเข้าใจนะครับว่าสถานการณ์นะครับเป็นยังไง ฉะนั้นผมอยากจะบอกทุกคนว่า จงเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ จงทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อนะครับผมวิธีการเขามีให้เดิน วิธีการเขามีชี้ไป แต่อยู่ที่คุณว่าคุณจะเลือก เดินตามคนที่มาพร้อมๆกัน หรือจะเดินตามคนที่เขาสำเร็จไปแล้ว และเขาไม่ได้เดินเส้นเดียวกับเรานะครับ อย่าลืมนะครับ คนที่เขาผ่านการสำเร็จสำเร็จมาก่อน เขาไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขเดียวกับเรา นั่นคือสิ่งที่คุณควรต้องคิดและพิจารณาปรับปรุงปรับเปลี่ยนวิธีการนำเสนอและวิธีทำของท่าน เพื่อที่จะไปถึงเส้นชัยโดยที่ไม่ต้องมาเสียดายเวลาย้อนหลังที่เราได้ทำมาสำหรับในวันนี้นะครับ ผมต้องขอลาทุกท่านไปก่อน ในการแนะนำนะครับ เนื้อหาทั้ง สิบเจ็ด หัวข้อนะครับ ว่าเนื้อหาที่ สามารถลงได้และนำเสนอได้ตอนนี้เป็นยังไง เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ สวัสดีครับ